เปิดใจซีน นัท-เต๋า อั้ม อธิชาติเปิดใจซีน นัท-เต๋าบนเวทีคอนเสิร์ตโมเมนต์เพลงรักไม่ช่วยอะไรเผยไปเซอร์ไพรส์ภรรยาวันที่สอง ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามสำหรับคอนเสิร์ต Grammy เอ็กซ์ อาร์ เอส เก้าสิบ Anniversary Concert ที่ทำให้แฟนๆยุค เก้าสิบ ต่างฟินและสนุกไปตามๆกันเมื่อได้เจอกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบทั้งสองค่ายยักษ์ใหญ่มาอยู่บนเวทีเดียวกันและอีกหนึ่งโมเมนต์เป็นซีนประทับใจที่ถูกพูดถึงมากที่สุด นั่นคือการมาเจอกันของนัทมีเรียกับเต๋าสมชายอดีตคนรักที่วันนี้มิตรภาพยังเหนียวแน่นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะเป็นโชว์ที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดล่าสุดรายการแฉได้เชิญนัทมีเรียพร้อมด้วยสามีสุดที่รัก อั้ม อธิชาติมานั่งพูดถึงโชว์ในคอนเสิร์ตโดยมีพิธีกรมดดำคชาภา น็อตวริศและแจ็คแฟนฉันเป็นคนสัมภาษณ์ ซึ่งมดดำได้ถามอั้มว่าคุยได้ใช่ไหมเรื่องนี้ด้านอั้มตอบว่าได้ตอนนั้นรู้จักกันตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยหลังๆได้เจอกับคุณนัทตอนที่เขาเลิกกันแล้ว จากนั้นก็ได้เจอกันตามงานทำบุญเลยได้รู้จักกันหลังจากนั้นครับและนัทมีเรียได้เสริมว่าทั้งสองคนเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเล่นละครด้วยกัน และอั้มพูดถึงโมเมนต์ไปเซอร์ไพรส์นัทจนทำให้เจ้าตัวถึงกับน้ำตาซึม เพราะก่อนหน้านี้ต่างคนต่างทำงานคุณนัทซ้อมคอนเสิร์ตหนักมาก เราทำงานเราจะแยกกันเลยก็เอาดอกไม้ไปให้กำลังใจเขา นอกจากนี้อั้มนัทยังได้เผยเส้นทางรักว่ากว่าจะตกลงเป็นแฟนกันใช้เวลาพอสมควรต้องขอบคุณอั้มที่อยู่เคียงข้างกันถึงวันนี้สิบสี่ปีแล้ว